นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมพี่น้อง
นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กิจกรรมแห้งแมลง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
กูมาซื้อ ว่ามันมีคนขายบานาโบ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทอดยน บางเสียง
นี่บอก
ว่าตามผมนะ
คืออยู่
กาเย
คืออันคือยังอันซุ่มขี้เอ็นเจ็ตสกี
พี่อุ้ยเหมือนคนขายบานาน่าโบ๊ทกดหนึ่ง
วาจา ยะวะเจ
เหมือนคนจะ
ตัสสวา
ไปขับเจ็ตสกีเลย
อิมาสิริสัตตนาคะ นาชรามกัง อหังวันทามิ สัพพทา สัพพโสถี พระวันตุเม สาธุสาธุสาธุ เชิญจุดเทียน มาเลยครับ จุดฝั่งนี้ก่อนค่อยไปฝั่งนั้นนะครับ
ทิศละ ทิศละ มันแห้ง ทิศละครับ ประมาณที่ลม
ที่
มันลม
จุดกัน เรียบร้อยครับ
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเอาร่วมกันครับ ช่วงนี้แบบ นึกว่าไม่ใช่ค่ายเพลงนึกว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
บัดนี้ ข้าพเจ้า จะดำเนินการขอพรต่อองค์ปู่พญาศรีสัตตนาคราช โดยมีเจ้าภาพแบรนด์เครื่องสำอางโซซุปเปอร์ออดิซี่บริษัทตนมุนจำกัดโดยคุณเล็ก ทิติยาวิทองกุล ค่ายโตเกียวมิวสิกโตเกียวมิวสิกโดยคุณทิติวุฒิวารุณ พร้อมด้วยทีมงานทุกๆท่านณวันนี้โอกาสนี้
ทำจิตใจให้สงบนะครับผมจะพึงด่ากันได้พี่น้องอย่าไปสนใจอย่าไปหัวซ่าครับผม
ได้มากระทำการ สักการะขอพรต่อองค์ปู่พญาศรีสัตตนาคราชพร้อมด้วยเหล่าเทพเทวา
ทำอย่าง
ขอความเมตตา
ป้า สุดดำน้ำ
ปู่พญาศรีสัตตนาคราชจงอำนวยอวยพรให้ธุรกิจให้ค่ายเพลงของผู้ที่ได้มาเป็นเจ้าภาพในวันนี้จงเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไร้ซึ่งอุปสรรคใดๆมาขวางกั้นคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
มันเป็นคราบ
หวังยอดกำไรร้อยล้านก็คือร้อยล้านพันล้านก็คือพันล้านให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพร้อมไปได้ทุกในสถานที่แคล้วคลาดปลอดภัยนับแต่นี้ด้วยเถิด สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก
รอเด้อพี่น้องรอเด้อ เขากลุ่มเลยจังสิได้เห็น สามตัวตรง
พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกคุณโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลเปิดด้วยนะโมพุทธายะ
มาเหมือนนี้ขึ้นหนาต้องเปะทุกคนครับพี่น้องเพราะว่า FC ฝั่งลาวเขาหลายมาขอถ่ายรูปหลาย
ยะเปิดคนดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดี
บ่เปะบ่ได้ ที่แต่ละคนเขาต้องแบบ
นะเปิดอำนาจดี
สีมายื้อใส่ FC บ่ได้
เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวท่านเจ้าภาพเปิดด้วยยะถาพุทโมนะ
แต่ละคนยอมรับอยู่พี่น้องแต่งหน้ามาดีมันนี่
นะมะพะทะพุทธัง
อีหยังเลย
มีแม่เสี่ยมถ่ายรูปให้อยู่
ธัมมังสังฆัง
อ๋อหน้าผากเหลี่ยมเมาเมาเลย
ขอพลังบารมีแห่งพระรัตนตรัยโปรดจงเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีทานบารมีญาณบารมี
กล่องว่าอยู่ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพี่น้อง
ทั้งหลายทุกภพทุกชาติ
พร้อม
จงมารวมตัวกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวท่านเจ้าภาพณกาลณบัดนี้
สาธุ
อารักขังสะเส นังสะพันธุ นาริทังปาริตานุภาโว สัทธา รักขตุติ ปริตวานเมตังสัมเมตาภาทัน ตัง อากิวิตาจิตาปริตังภานัน ตุ สัพเพกาเมจรุเปกิริสิขรตเต
รอแอดมินส่งลิงก์ครับผมมันไม่กำลังดำเนินการให้ด้วยครับผม
จันตาริเควิมาเน
รอสักครู่นะครับผม
ทีเประเทจักขาเมตารุวนาคาหเนเกหวัตุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวา
คุณบิกกี้ก็มานะครับผม
จาระธรวิสเม
ผมไปเล่นสงกรานต์เมื่อเมื่อยพี่น้อง
ยัคคาคันธะ
คุณบิกกี้
พะนาคา ติพังตาสันติเกยังมุนิวระวรจนัง
ใช่ครับดูได้เอ่อถึงวันที่ยี่สิบแปดเลย
ทโมเม สุนัน ตุ
พี่รัฐก็มานะครับ วันนี้ มาเหมือดอีหลีพี่น้องมาเหมือดแข้ง
ชัยมังคลากาโรอายัมภะทันตา
เบื้องหน้าเบื้องหลัง มาครบหมดทุกคนครับผม
ชัยมังคลากาโรอายัมภะทันตา
ครับโอ้โทษครับ
ชัยมังคลากาโร อายัมภะทัน ตา ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ฝากฝากซื้อบัตรจองตั๋วเลยครับพี่น้องเพราะว่าจะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้ข้ามไปแล้วบัดนี้ก็สิจังได๋สิเขาคุ้มได้บัด
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำนั่นซื้อก็จะต้องฟ้าวซื้อครับผม
วันทิตวาอาจาริยมาทัง
รีบๆซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม
เมสการิยะสัมพินทยายังสัพพโทสังวินาสตุติสิริเทพเยยาวิโยพระมายังมะเหสรังปัทวสังวิสุทธเทวสะสมุโพธิพยะสังเคมันตุมารสิทธิโอมพระภูมิพระธรณีกุงภารีตังเปยปริวราเอหิสัทธายะอาคัจฉันตุปริอุญชันตุสวาหายะศิรสานาโคปทวิยังปริหารโกสัพพสัมปติสัพพทา
สวยมาก
ขอประกาศแด่เทพเจ้าทั้งหลายตลอดโลกธาตุมงคลจักรวาลมีเทพเจ้านพเคราะห์เป็นประธานและพระภูมิเจ้าที่กรุงพารีนางพระแม่ธรณีคงคาบรรดาที่ได้อัญเชิญมาประชุมสโมสรสันนิบาตในครั้งนี้ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติมิตรบริวารและทีมงานทุกๆท่านผู้เปี่ยมล้นด้วยแรงศรัทธาได้จัดทำเครื่องสักการะบวงสรวงเครื่องพลีกรรมในการบวงสรวงปู่พญาศรีสัตตนาคราชตามคัมภีร์โหราศาสตร์ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ประกาศและบูชาแทนโดยจำนงขอเทพเจ้าทุกๆพระองค์จงอำนวยพรประสิทธิ์ประสาททิพพรอันประเสริฐให้บังเกิดแก่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยทีมงานทุกๆคนที่อยู่ในมณฑลพิธีแห่งนี้ให้มีความสุขสถาพรเจริญสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลชัยทนมายุยิ่งยืนนานทุกท่านทุกคนเถิ
สาธุสาธุสาธุ
ด สาธุ
ไทยนาที
อ่าว่าตามผมนะครับ
นอนสองชั่วโมง
โอมศรีศรีสวัสดิ์
โอมศรีศรีสวัสดิ์
ข้าพเจ้า
ข้าพระเจ้า
บอกชื่อนามสกุลตัวเองครับ ขอตั้งสัจจะเคารพ
ขอตั้งสัจจะคารพ
ด้วยกุศลผลบุญ
ด้วยกุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญมาแล้ว
ได้บำเพ็ญมาแล้ว
ตั้งแต่ชาติต้น
ตั้งแต่ชาติต้น
จนถึงชาติปัจจุบัน
จนถึงชาติปัจจุบัน
บุญทั้งหลาย
บุญทั้ง ปวง
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ทำไว้
ทำไว้
สร้างไว้
สร้างไว้
ให้ไว้
ให้ไว้
พระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
เพื่อบูชา
เพื่อเป็นการบูชา
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
บูชาพระอริยสงฆ์
บูชาพระอริยสงฆ์
และเพื่อเป็นการสืบทอด
และเพื่อเป็นการสืบทอด
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
ที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วนั้น
ที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วนั้น
และด้วยกุศลผลบุญ
และด้วยกุศลผลบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
ด้วยจิตที่ข้าพเจ้า
จิตที่ข้าพเจ้า
เคารพ
เคารพ
ในพระพุทธ
ในพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
ด้วยจิตที่ข้าพเจ้า
ด้วยจิตที่ข้าพเจ้า
เคารพบูชา
เคารพบูชา
ในพระคุณ
ในพระคุณ
ของมารดาบิดา
ของมารดาบิดา
ด้วยการเปล่งวาจา
ด้วยการเปล่งวาจา
อันเป็นสัจจะนี้
เป็นสัจจานี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ต่อหน้าเบื้องพระพักตร์
ต่อหน้าเบื้องพระพักตร์
ปู่พญาศรีสัตตนาคราช
ปู่พญาศรีสัตตนาคราช
ที่สถิตประทับ
ที่สถิตประทับ
เป็นประธาน
เป็นประธาน
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ด้วยอำนาจ
ด้วยอำนาจ
แห่งสัจจะวาจานี้
สัจจะวาจานี้
ด้วยเดช
ด้วยเดช
แห่งบุญกุศลทั้งหมดนี้
บุญกุศลทั้งหมดนี้
ขอจงเป็นพลัง ให้พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
สถิตสถาพร เจริญรุ่งเรืองมั่นคง
เจริญรุ่งเรืองมั่นคง
บนดินแดนประเทศไทยนี้
ดินแดนประเทศไทยนี้
จวบจนสิ้นอายุไข
จนสิ้นอายุขัย
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
ห้าพันปี
ห้าพันปี
อีกประการหนึ่ง
อีกประการหนึ่ง
ขอพรอันประเสริฐ ที่เกิดจากการบูชา
ที่เกิดจากการบูชา
ในวันนี้
ในวันนี้
จงบังเกิดแก่ตัวข้า
จงบังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัว ของ
ช่วยดลบันดาล
เพื่อนร่วมงาน
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้าขออนุญาตของผมมั่งคั่ง
มั่งมีสุข
มั่งมีสีสุข
ขอให้ได้สมดังใจปรารถนา
สมให้ได้
ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยเงินทอง
มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ
ก้อนใหญ่ไม่ขาดสาย
ก้อนใหญ่ไม่ขาดสาย
มีสมบัติใหญ่ ไหลมาเทมา
ไหลมาเทมา
ในเร็ววัน มีสมบัติเศรษฐี มหาเศรษฐี มีสมบัติจักรพรรดิ
โอ้เคยขำไปตั้งอยู่น้อง
ตับไม่พร่อง
เคยขำไปทีอย่างขำไป
ร่ำรวยความสุข
พระธาตุอิงแท่ง
สุขภาพแข็งแรง
ไปหาลูกหาเมีย
มีโชคมีชัย ตลอดปีตลอดไป
ตลอดปีตลอดไป
อิติ สุขติ
สุขติ
อิติ สุขโต
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วใส่กันเด้อครับผม
อะระหะพุทโธ นะโมพุทธายะ
ถือว่าพิเศษ พิเศษอีหลีครับ อีพี
ขอสัจจะอธิษฐานนี้
นี้ ในเที่ยวสปปลาวกิจกรรมมีอย่างมากมายเลยพี่น้องแบบ
จงสำเร็จผล บังเกิดผล
เบิ่งแตาสุดเบิ่งแตาสุดกะน่าจะรู้แล้วครับเบิ่งแตาสุดกะน่าจะรู้แล้วว่า
โดย เธอ
ทีมงานเฮาสิมาแนวใด สาธุ จังหน่อยนะครับ
ถึงเราจะร้อนเราก็มีกันแดดแบรนด์โซปกป้องผิวเราจากแสงแดดนั้นแล้ว นั่งอีกสองชั่วโมง ใช่ไหมเอ้า คือที่ผ่าพบมาแล้วข้างหลัง ธรรมชาติ พี่น้องซื้อมาจองต่อเดอร์มือนี้เฮาสีเดินทางขามสปปลาวพี่น้องมือนี้ เราจะไปอูลาวกันนะครับ อูภาษาลาวนะครับวันนี้
โดย
อูคำอูกำลาว
โดยพี่น้อง ให้คู่จูนแหละ
บังไฟ ให้จะฟังก็ได้ คาราโอเกะมีไหม
เอาเพลงจาก
มาครับเปิดได้
ฝากคุณแม่พี่น้องเด้อค่ะใน YouTube มีกำลังโอเคแล้วสำหรับผลงานที่หาอายศาสิมามีแล้วค่ะ
ไม่เปลี่ยน เอามีหรอบ่ ป้าตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็ ห้าพันวิวแล้วยอดวิวนะครับฝากพี่ฝากน้อง
ฝากคุณพี่น้องเด้อค่ะบัตรราคาร้อยยี่สิบเก้าบาท
เพลงนี้ก็เพลงนี้ก็ทะลุห้าพัน วิวไปแล้ว ถ้าไอศาสตร์สิมา
สิหาเสียแล้ว
บอก เนี่ยเดี๋ยวเราหลงกดเข้าไปเบิ่งคักแท้
โอ้ย โอ้ยต้องขอบคุณ FC นะคะที่แบบว่าเมตตาอีลา
โอ้ยโอ้ยเพิ่นก็ กดเข้าไปเบิ่งซื่อ
ทุกท่านนะครับ ช่วยส่งกระแสจิตนะครับอธิษฐานช่วยให้คุณบิ๊กนะครับ
ส่งซอยกันพี่น้องส่งกระแสจิตครับผม
สิ่งที่คุณบิ๊กนี้ได้ขอให้ประสบความสำเร็จตามประสงค์ของคุณบิ๊กนะครับ ส่งมากันเยอะๆ
รวยรวยรวย พี่น้องอย่าลืมนะครับผม
สาธุสาธุสาธุอ่าบอกพร้อมกันครับรวยพร้อมกันสามครั้งดังๆรวย
รวย
รวยรวยสาธุ
รวย ขึ้นอย่างอีกร้องถวายอยู่ป่ะ
ออกมาเลยครับ
เพลงหนึ่งเนาะ
คนละนิดคนละหน่อยก็ได้ครับ
ครูรู้
เดี๋ยวเราต้องปูการเที่ยว คุณรู้ทำไมผู้พญานาค อ่าเดี๋ยวเชิญด้านหน้าทีมงานเราอ่าทีมงานครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปก็ถ่ายกัน
ฟอกฟอกมาถ่ายรูปป่ะเนี่ย
อ่าพร้อมแล้วโปรยได้เลยครับโปรยได้เลย
ถ่ายรูปถ่ายคลิป
โปรยให้ทั่วเลยครับเดินอ้อมเลยเดินอ้อมเลย
พี่เล็กนะครับกับบอสตื้อพี่น้องเป็นเจ้าภาพไงมื่อนี้ครับผม พาลูกๆเต่าๆครับผมเที่ยวเล่าวปัดคำประเทศนี่สิได้ขี้เหี้ยคำ ประเทศพี่น้อง แบ่งกันแบ่งกันมามา มาโปรยมาโปรยเร็วๆมามา
ทุกคนทุกคนเร็วคนละนิดคนละหน่อย
เอานี่ล่ะอันเพิ่นถามเหมือนมือนี่
ตามที่อยากจะดูข่าวทำ ตื้นแขน
ไปเลยพี่น้องจูดใหม่ๆเลยจังดีเร็ว
มาจ้ามาโปรย
ไม่ใช่มา
อาจจะเป็น
อีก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 
ไปใช้ไม่ใช่ระเบิดก่อน อ่าเขาทำการบ้าน วันนี้สินค้าแบรนด์โซด้วยครีมกันแดดผิวหน้า
ใช้ดีดี
พอแล้ว
ใช้ดีมาก เอายกมือสิหัวเอาเหรอ
เดี๋ยวรบกวนรบกวนนะครับเดี๋ยวยืนด้านหน้าเดี๋ยวถ่ายรูป รวม
นี่ทำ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 
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
นี่เราก็จะ ห่อนบ่
บ่มันใส่เคส
ห่อน
ห่อนอยู่ห่อนอยู่
เดี๋ยวนะคนเมืองเท่าไหร่สามพันกว่า
มาไอ้สบายดี โดย
สวัสดีตอนนี้เขาก็อยู่ที่นครพนมเนาะล่ะวันนี้เขาจะไปให้
เออ
แบนโซ ข้ามไปทางฝั่งลาวเนาะกับฝากฝากพี่น้องทางฝั่งลาวเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากซื้อบัตรซื้อบัตรมื้อนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
โดย
แล้วก็ในเบิ้งฟรีวันที่ยี่สิบแปดเนาะ
โดย
ว่าบ่ต้องเสียเงินเพิ่มได้เบิ้งถึงสอง อี พี พุ่งกินน้ำกันนะครับ
โอ้ยคุ้มขนาด
แม่นแล้ว
แล้วคุ้มขนาด
โดย
โดยขน่อย
มีมี FC ฟังเล่าป่ะนี่ครับเราถามมันกันว่า
สวัสดีมี FC ฝั่งลาวปะเนาะกดคอมเมนต์กดไลค์กดหัวใจกันเด้อ
หากอายบ่ได้อีหลี ชาติหน้าถ้ามี ให้น้องได้เป็นแฟนอาย ที่สองคนเฮา ฮักกันอย่ามีวัน คลาย คอยถ้าชาติมาเด้ออายชาตินี้หัวใจ อายเป็น ของเขา ขอบคุณค่ะ
ละเก้า
ละดาวถึงหนุมานนอนสิอ้อยเบิ่นดเวหา เอ้ย โอมิทาทลาโลมสิจะมงลอยลง เอามือกองขี้ฟ้าเหยียบเมฆา หอเวินเวินหอเวิน เวิน ก่อนสิเดินเมืองไงทั้งที่เตียงก็ยัง เหยียบที่ป่ากระสาลานอก่อนนั้น เหยียบที่ป่าสาลานอก่อนนี้ ทั้งยิบลีตามองเห็นเออ นั่นมันเป็นเรื่องงามโอ้โหโอ้โห จังแม่งามเนาะเอาให้สั่งแม่งามโอ้ โน เอาให้โนเอาให้
เออ เกียบหาหมองลงมาได้เลย
รบกวน
เก็บโต๊ะช่วยกัน รบกวน รบกวนเก็บโต๊ะช่วยกันนะ ป๊าดสวยปิดกระดุมมีดีนะนี่คือ อย่าลืมนะพี่น้องฟังแล้วมาให้กำลังใจได้นะมือเลี้ยงนะ
ให้กำลังใจได้นะครับเดี๋ยวนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์โซนะครับผลิตภัณฑ์สินค้าจากเกาหลี
เมื่อบอกครับเมื่ออยู่บ่มามาทางหน้าก็ได้ครับ
รถคือเอารถประจำทางเด้อ รถประจำทาง สองแถว โอ้ แดด แดดมาธรรมดาพี่น้อง เขากับพยานมานี่ เพราะว่าเรามากับครีมกันแดด ทางนี้ใส่แว่นตาดำเหมือนทางปุ่นบอใส่แว่นจะคนเลยพี่น้อง เมียนนี่ดีป่ะ มีอุ้ยคือยังกันพวกขี้เก็ตสกีอยู่ทะเลพวกเอิ้นคนขึ้นบานาน่าโบดนี่เจ้า
สาธุสาธุ
ขอว่ามันคู่พละ
บัดนี้ ด้วยท่านเจ้าภาพแบรนด์เครื่องสำอางโซซูเปอร์ออดิซี่บริษัทซนมูลจำกัดโดยคุณเล็กปิติยาริทองกุลค่ายโตเกียวมิวสิกโตเกียวมิวสิกโดยคุณพิติวุฒิวารุณ
พี่น้องเดี๋ยวเขาหุ่มจะเข้ากันได้บ้านนี้
ได้ดำเนินการสักการะขอพร
เดี๋ยวไปถามว่าลงแอมเลย
พญาศรีสัตตนาคราชโปรดจงเมตตา
หกเจ็ดสิบ
ทุกทุก
เอาเลยทางคอยคอยเก็บของ ยายถือถ่ายก่อนนะแป๊บนึงคอยไปเอากระเป๋าก่อน เอาเกือบ
มั่งมีเงินทองก้อนใหญ่ไม่ขาดสายดำเนินธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไร้ซึ่งอุปสรรค
แอมโมเนีย
แอมโมแลน
แอมโมแลนเอาต้อง
หวังสิ่งใดจากนี้ไป ให้สำเร็จสำเร็จผล ใน
โอ้ย จะแม่นเนาะแอนเนี่ย เตรียม ambulance มาสั่นนี่คือสิอาการหนักแห้งแท้เอาฮอต ambulance ไป โอ้มาเฮ็ดไปตะกี้เดียดแต่เอาออกแน่สอ
โอเค ตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทาสัพพิเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุปัจจันตุเทวตา
ขออนุญาตลงไลน์นะคะ
โอเคครับพี่น้องยังไงก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยครับผมวันนี้
ตา สัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกานัน
ผมมีเป็นน้ำหาลูกหาเมียผม
จะยังพารังอรหันตานันจะเตเชนะ
เอา ลูกเมียข่อยเมีย
รักขันธันธามิสัพพะโส
โอเคครับเลขทูบ <coughs> ติดตามไหมครับเลขทูบโอเคครับพี่น้องขออนุญาตครับผมเก็บของเพิ่นสิพอท่านเฮียน้ำมูพี่น้อง โอเคครับผม